คิรินครับ คิรินอยากเล่นเครื่องเล่นใช่ไหม อ่าแม่ให้หนึ่งร้อยบาท แล้วก็เดี๋ยวไปคิรินต้องไปแลกเหรียญเองนะครับ แล้วก็ใช้งบหนึ่งร้อยบาทไว้อ่าเล่นของเล่นวันนี้นะครับ
โอเคไหม
ไปแลกเงินเลย ไปลุย อยากเล่นอันไหนก่อนคะ เล่นอันไหนก่อนดี อุ้ยตื่นเต้น เล่นอันนี้ใช่ไหมลูก อ่า ขึ้นเล
เดี๋ยวป๊าหยอดเหรียญให้นะ
ย
หยอดนะ
อ่า คิรินใช้ไปยี่สิบบาทแล้วนะครับ ตอนนี้คิรินเหลืออยู่แปดสิบบาทนะครับ
โหลดดิ้ง
อ๋อกำลัง loading อยู่
กด กดปุ่มเหลือง
อ่า
ไป
one go
ปุ่มเหลือง เก่งมากลองกดปุ่มเหลืองดู เออเลี้ยวตามแม่น้ำอ่ะลูกเลี้ยวตามแม่น้ำไป
นี่นะคะ โอ้โหโอ้โห อันนี้เป็นเรือสีเหลืองนะคะกำลังขับซิ่งโอ้โหคิรินซิ่งเลยโอ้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 ย
โอ้เก็บผลไม้เก็บผลไม้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูสิคิรินเก็บผลไม้ได้กี่ลูกอุ้ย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  dolphin มี dolphin ด้วย มี elephant ด้วย มี cat ด้วยโอ้คิรินเก็บผลไม้เร็วเก็บผลไม้เอ้าลบลบอ่ะ ตรงไปตรงไปตรงไป ตรงไปโอ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเร็วเก็บผลไม้อ่ะลบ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  อ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเร็ว ตอนนี้เวลานะคะเหลืออีกประมาณแปดสิบวินาทีนะคะคิรินจะได้กี่คะแนนกันเร็วตอนนี้แอปเปิลนะคะคิรินได้ยี่สิบสี่คะแนนส่วน เอ่อลูกแพรคิรินได้สามสิบคะแนนอ่ะคิรินเก็บเร็วเร็วเร็วเก็บแอปเปิลด้วยเก็บแอปเปิลอย่าชนหินนะอย่าชนหินอย่าชนหินอย่าชนหินเร็วเร็วคิรินอย่าชนหิน
นี่มีน้องมาดูกิรินเล่น
อุ้ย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  คิรินเร็ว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 
กูดเวลีกูดนั่นแหละถูกต้องแล้ว
เร็ว เหลืออีกประมาณห้าสิบสี่วินาทีนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะผ่านน้ำตกแล้วเข้าอุโมงค์แล้วนะ
เลี้ยวขวากูดบอยขึ้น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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขึ้นขึ้นขึ้น <laughs> ขึ้นขึ้นคิรินลบลบลบอุ้ยเซเซเซคิรินขึ้นทันไหมขึ้นทันไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ได้เยอะเลย
อุ้ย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 ตอนนี้สี่สิบเก้าคะแนนแล้วนะคะแอปเปิลส่วนลูกแพรห้าสิบสองเหลืออีกสามสิบวินาทีคิรินเร็วเร็วเร็วคิรินขึ้นขึ้นขึ้นอันนั้นขึ้นอันนั้นขึ้นขึ้น
วาย
<laughs> เย้ ขึ้นทันหูลอยไปไกลเลยนะขึ้นทันมาอีกอันนึง เร็วเหลือสิบเจ็ดวินาทีคิริน
ได้กี่อันครับ
คิรินเร็ว
ขวาหน่อยขวา
เร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วเก็บเลยเร็วเร็ว เร็วเร็วเหลืออีกเจ็ดวิ
เอา
ห้าสี่สามสองหนึ่งหมด่เวลาคิรินได้เจ็ด
เย เอา
อ้าวหายไปแล้วคะแนน
นี่ไง
อ่านี่ไงคะแนนมาละ คะแนนเท่าไหร่คิริน
เอาดูก่อน
เดี๋ยวสิดูคะแนนก่อนแอปเปิลคิรินเจ็ดสิบเอ็ดลูกแพรหกสิบหก
ห้าสิบเหรียญ
อ่านี่เฮลิคอปเตอร์นะคะสองเหรียญเท่ากับตอนนี้คิรินเหลือเหรียญที่จะไว้เล่นเครื่องเล่นอีกประมาณเท่าไหร่นะหกสิบบาทค่ะ อ่าคิรินจะเตรียมบินแล้วนะ คิรินจะบินแล้วนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
จออยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อมีจอด้วยใช่ไหม โอ้บินสูงเลยนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห กัปตันคะอากาศข้างบนเป็นไงบ้างคะ กัปตันคิรินคะอากาศข้างบนเป็นไงบ้างคะ มีเมฆเยอะไหมคะ น่าจะมีเมฆเยอะเลยนะคะ โอ้โหจะมีหลุมอากาศไหมคะกัปตัน <laughs> กัปตันกำลังใช้สมาธินะคะกัปตันไม่ไม่หันมาตอบผู้โดยสารเลยนะคะ กัปตันคะ กัปตันคะ กัปตันกัปตันบินไม่สนใครเลยนะคะ <laughs> กำลังตั้งใจมากๆเลยค่ะ คิดไม่ได้มาเล่นที่นี่มานานแล้วเหมือนกันนะคะน่าจะเกือบปีแล้ว วันนี้คิรินเป็นคนพูดเองค่ะว่าอยากมาเล่นเครื่องของเล่นที่ไอคอนสยามนะคะจริงๆใกล้บ้านคุณตาเอ่อคุณปู่คุณย่าน้องคิรินมากๆเลยนะคะ อ่าไปเล่นอันไหนต่อครับ นี่เป็นรถ นี่รถฮอนด้านะคะ อ่ะคิรินกำลังใส่เหรียญอยู่ คิรินเป็นคนขับป๊าป๊าเป็นผู้โดยสาร อุ้ย คิรินขับรถดูถนนด้วยเร็ว ขับกำลังสนุกเลยค่ะ ผู้ปกครองสามารถไปนั่งข้างหลังได้นะคะเดี๋ยวมาดูในรถกันนะคะ โอ้โหมีพวงมาลัยเหมือนจริงด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
บีบแต่ด้วยบีบแต่
กระจกกระจกลงได้ด้วย กระจกลงด้วย
เข้าเกียร์หน่อยเข้าเกียร์หน่อย
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหซิ่งมากซิ่งมาก เอ้ยซิ่งมาก
นี่ขับไปไหนครับคุณคิรินครับขับไปไหนครับ
ขับไปไหนคะเนี่ย
เราขับไปไหนครับ ไปบ้านทะเลดาว
ไปบ้านทะเลดาวหัวหินเหรอ กระจกเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ด้วยอ่ะเมื่อกี้
ยังอีกนานไหมอีกไกลไหม อีกไกลไหมครับ
คิรินแล้ววันนี้รถติดไหม
รถติดไหมวันนี้ คุณคิรินวันนี้รถติดไหม ได้เลย เฮ้ยนี่เราถึงนี่แล้วมันมีจอบอกนะคิริน
มีจอด้วย นี่มีไฟด้วย มีไฟด้วยเสมือนจริงมาก
บีบแต่หน่อยบีบแต่หน่อย ใส่เกียร์
เมื่อกี้คิรินหยอดเหรียญไปสำหรับรถคันนี้ก็อีก ยี่สิบ บาทนะคะ เท่ากับน้องคิรินใช้ไปทั้งหมด หกสิบ บาทแล้ว เหลือเงินอีก สี่สิบ บาทดูว่าน้องคิรินจะเล่นต่อไหมหรือจะเก็บเงินที่เหลือไว้ทำอย่างอื่นนะคะ เย้ มีรถไฟโทมัส น้องคิรินจะมาเล่นรถไฟโทมัสต่อค่ะ
ครับก่อนเลย นั่งได้ด้วยเหรอครับ
ไหน
แล้ว train ไปไหนครับ
ไอ้ป๊าป๊านั่งอ่ะนั่งนั่ง นั่งด้วยกันเอาไป
พี่นี่นั่งคนเดียวได้ไหมอ่ะ อ่ะหยอดไป กลับมา
รถไฟจะออกแล้วเหรอครับ
จะออกแล้วครับ
แป้ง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 
ไปแล้ว พี่นี่เตรียมนั่งคนเดียวนะ
อุ้ยอุ้ยรถไฟขยับขยับแรงเลยค่ะ ดูสิ รถไฟโทมัส กำลังขับนะคะป๊าป๊านิวแล้วก็น้องคิรินกำลังขับนะคะ นี่มองจากหน้าต่างรถไฟนะคะ
กำลังขับรถมาตามรางครับ
โอ้ เหมือนตอนที่น้องคิรินนั่งรถไฟไปฟุกุโอกะเอ้ยไม่ใช่สิไปเมืองยูฟูอินเลย
เลี้ยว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 
อือหืออือหือ นี่มีจอด้วยกำลังตั้งใจขับเลยค่ะ อุ๊ย มี bye bye ชาวบ้านหน้าต่างด้วยนะคะ ที่หน้าต่างด้วย โอ้มีจอด้วยดูสิ ที่ขับเหมือนจริงมากๆเลยอ่ะ โอ้โหโอ้โหมีรางด้วยนะคะเพื่อนๆ น้องคิรินตั้งใจขับ รถไฟมากๆเลย นี่นะคะรถไฟโทมัส ดูคนขับรถไฟผ่านหน้าต่างนิดนึงดูสิ กัปตันตั้งใจขับมากเลยนะ สวัสดีค่ะกัปตัน <laughs> เมื่อกี้น้องคิรินใช้เงินสำหรับรถไฟโทมัสไปอีก ยี่สิบ บาทนะคะ น้องลินเหลือเงินที่จะเล่นของเล่นอีกเพียงแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ จบแล้วคิรินครับ น้องคิรินจะเล่นอุลตร้าแมนนะคะ ใช่ เดี๋ยวรอพี่เขาเล่นเสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวน้องคิรินต่อคิวเขา เพื่อจะเล่นต่อค่ะ อ่า น้องคิรินขึ้นอุลตร้าแมนแล้วนะคะ อันนี้น้องคิรินไม่เคยเล่นเลยนะ ยี่สิบบาทสุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้คุณแม่ให้งบหนึ่งร้อยบาทในการเล่นตู้หยอดเหรียญของเขาเรียกอะไรนะ เครื่องเล่นนะคะ มันต้องกดอีกทีไหมครับลูก โอ้โห ขับสิ ขับสิบล้อไปเนี่ยลิน โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห ท่าขับอะไรขนาดนั้นกิลิน โอ้โห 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 โอ้โห
เฮ้ยมันเล่นได้สองคนครับ
โอ้โห
เดี๋ยวป๊าป๊าไปเล่นด้วยครับ
โอ้โห โอเคค่ะ แม่หวังว่าอุลตร้าแมนจะรับน้ำหนักป๊าป๊าได้นะ โอ้โห โอ้โห เอาเท้าลงด้วย คิริน โอ้โอ้โห โอ้โห โอ้ยลุ้นมากเลย ลุ้นมากเลย
ปล่อยพลังปล่อยพลัง
โอ้ย
เลี้ยวมาหน่อยเด็กกดปุ๊บ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ใช่ชนเราได้เราชนกันได้กดปุ๊บ
ลุ้นจริงๆไหนไหนขอ ขอดูหน้าจอของคนขับหน่อยสิ
นี่มีสองคนครับ
อ๋อ เล่นด้วยกัน โอ้โห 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 นี่นะคะ กิจกรรมครอบครัววันเสาร์อาทิตย์ก็จะประมาณนี้ละค่ะ โอ้โห
กดปุ๊บ
โอ้โห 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 หมุน โอ้โห โอ้โห โค้งเหรอ เข้าโค้งเหรอ
สนุกสนุกครับ
<laughs> โอ้ย เบาๆ เดี๋ยวของเขาพัง
เดี๋ยวกลับเข้ามาดิ กดปุ๊บ
<laughs> ใครที่มาไอคอนนะคะ ก็มาแนะนำให้มาเล่นเครื่องเล่นตรงนี้ได้นะคะ <laughs> คิรินหมุนมันมากคิริน
ดูจอด้วยนี่ โอ้โหคุณดูแต่พวงมาลัย
โอ้โห โอ้โห เบาๆคิริน พี่อุลตร้าแมน อุ้ยจบแล้วเหรอ
ได้ไป
ไป
หมดยังยังไม่หมดเลยพี่
ยังอีกเหรอ
ยังโยก
พี่เขายังโยกอยู่ ไหน โอ้ คุ้มค่ามากเลยนะเนี่ย ยังไม่จบ อ้า จบแล้ว คิรินครับ เป็นไงครับ แอไม่ครับ วันนี้งบหมดแล้วครับ แม่คิรินบริหารจัดการงบหนึ่งร้อยบาทนะครับ ไหน คิรินหันมาก่อน เป็นไงคะ ภารกิจวันนี้สนุกไหม
เย้สนุกที่สุด
<laughs>
เล่นกี่อย่าง ห้าอย่าง
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่น โอเคไหม
ไปดูอย่างอื่น
ไป
อ่ะเดี๋ยวไป
เอาไปดู
นะ
นี่
เอาเปล่า
เมื่อกี้นะคะป๊าป๊านิว
เอากิน
ก็ไปลงทะเบียนขึ้นรถไฟวนในห้างไอคอนนะคะ
รถไฟอย่างนี้รถไฟอย่างนี้
ใช่ เดี๋ยวนะคะ รถไฟแบบนี้นะคะ รถไฟแบบนี้นะคะ ก็น้องคิรินเหลือ เขาเรียกอะไรนะคะ ต้องรออีกสองรอบคิวอะค่ะ ถึงจะได้ขึ้น ระหว่างนั้นนะคะ ก็มาซื้อ หนังสือกัน แล้วก็สีค่ะ ระหว่างรอขึ้นรถไฟใช่ไหม คิรินมาซื้อหนังสือกับสีใช่ไหมคะ สีไม้ อ่ะ
เอาเปล่าเอาเล่มไหนครับ
ไหน คิรินอยากได้หนังสือนิทานไหมครับ
เอาหยิบหยิบเอง หยิบไปเลย ตอนนี้เอาไหมไดโนเสาร์เอาไหม
ไปดูไดโนเสาร์สิ
แล้วเล่มอื่นเอาไหมครับ เอาเล่มเดียวครับ
อ่า แล้วก็ไปดูสี
ไปดูสีที่มีสีขาวหน่อยดูสิ
ใช่ เพราะจะเอาไปใช้ที่โรงเรียนนะคะ คุณครูบอกว่าน้องคิรินยังขาดสีไม้ที่เป็นสีขาวอยู่ ใช่
โอ้
โอเค ไหน แม่ขอดูสีหน่อยสิ ใช่เหมือนของคิรินที่บ้านเลยใช่ไหม ที่เป็น อี พี paint paint ด้วยมือใช่ไหม
มีอันนี้เหรอมีสีขาวเหรอ
อันนี้สีที่น้องลินไปซื้อมานะคะ เป็นสีไม้ใช่ไหมคะ
สีไม้ครับ
ป๊าป๊าซื้อให้ แล้วก็มีหนังสือนิทานด้วยใช่ไหมป๊าป๊า อันนี้คิรินเป็นคนเลือกเองนะคะ ช่วงนี้น้องคิริน อุ๊ย อันนี้คืออะไรอ่ะ สายการบินนกนางแอ่น
อะไรหล่นนะ
ช่วงนี้น้องคิรินจะอินกับการนั่งเครื่องบิน หรือดู เอ่อ YouTube เกี่ยวกับเครื่องบินนะคะ จะชอบมากๆเลย ใช่ คิรินเป็นคนเลือกเองนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังรอรถไฟ
โอ้มีหลายสี
ที่จะขึ้นนะคะ ที่เป็นรถรถไฟวนในไอคอนสยามนะคะ ถ้าใครมาก็ เอ่อ ขึ้นมาชั้น ปะปานี่ชั้นอะไรอ่ะ
โอ้
ชั้นห้านะคะ ขึ้นมาชั้นห้า เอ่อ ตรงไอคอนสยามนะคะ แล้วก็ไปลงทะเบียนเพื่อที่จะรอขึ้นรถไฟนะคะ ก็จะได้หมายเลขเพื่อเตรียมขึ้นรถไฟ คิรินครับ หมายเลขของคิรินอยู่ไหนลูก อ่า นี่ไงคะ อันนี้ขึ้นรถ เอ่อ ขึ้นรถไฟฟรีนะคะ
อันนี้มันเป็นกล่องเลยนะดูดีๆนะเฮ้ย
รถไฟมาแล้
น่าจะอีก
ว อ่าคิริน ขึ้นคันนี้นะคะ เป็นคันสีเขียว เอ๊ะเขาเรียกขบวนเนาะรถไฟขบวนสีเขียว <laughs>
เออ
รถไฟออกแล้ว
รถไฟขบวนนี้ไปไหนครับน้องกิริน
คิรินคิรินว่ารถไฟขบวนนี้กำลังไปไหนลูก
ไอคอนสยาม
ไปไอคอนสยาม เดี๋ยวพี่เขาจะขับเป็นวงกลมเลยป่ะ คิรินเคยนั่งรถไฟ อ่าไม่ใช่ครั้งแรกใช่ไหม ใช่ไหมคิรินนั่งหลายครั้งแล้วคิรินชอบมาไอคอน มากๆเลยเพราะว่าที่ไอคอนมีของเล่นให้เล่นเยอะเลย รถไฟออกแล้วนะครับ สิ่งที่เวลาเด็กๆนั่งรถไฟนะคะ ห้ามยื่นมือออกจากขบวนรถไฟเป็นอันขาดนะบ๊ายบายบ๊ายบาย รถไฟขบวนนี้นะคะกำลังออกจากชานชาลานะคะแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆรอบไอคอนนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งถ้าใครอยากนั่งเหมือนน้องคิรินนะคะก็ขึ้นมาชั้นห้านะคะแล้วก็ลงทะเบียนเพื่อจะต่อคิวแล้วก็รอรอบคิวนะคะ อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ น้องคิรินเป็นอะไรลูก
ดูวิว
อ่า มีหุ่นด้วยใช่ไหม
มีหุ่นใช่ไหม
นี่มีหุ่นด้วย happy มากๆเลย
เป็นไงบ้าง
แตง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  ห้ามเอาหัวออกไปนอกหน้าต่าง คิริน
ที่รถไฟกำลังจะไปไหนครับเนี่ย
คิริน
ไม่เอาหัวออกไปเลย
แตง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 อ๋อนี่คิรินนั่งใกล้คนขับเลยนะเนี่ย
แดง
จ๊ะเอ๋คิรินพร้อมไหม เดี๋ยวจะเข้าไปช้อปปิ้งในซูเปอร์มาร์เก็ต เอ่อ ในของไอคอนสยามกันนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นขนม จากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ไปลุยช้าๆระวังไปชนคนอื่นเขา ฮัลโหล ไป อืม เห็นเยลลี่ที่แม่อยากได้ยัง นี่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  อันนี้ที่เรากินบนเครื่องบินเห็นยัง นี่ อันนี้ เยลลี่อันนี้อร่อยมาก อ่ะคิรินหยิบให้แม่จ๋าหน่อย อ่ะ ทุกสีเลย เดี๋ยวเอาไปรีวิวด้วย อ่ะ ทุกสีเลยครับ ใช่ครับ แล้วก็วางใส่ตะกร้าเลยครับ อ่า ไปเลือกกันต่อเลย อ่า แล้วคิรินอยากกินขนมอย่างอื่นไหมที่คิรินอยากกินอ่ะลูก อ่ะ อันนี้เซเว่นก็มีนะ ลูกอมอันนี้ ชุบปะจุบอะ สีดำน้องลินกินเหรอคะ อ่ะ โอเค ถ้ากินแล้วต้องอะไร คิรินหันมาบอกกล้องก่อน ถ้ากินลูกอมหรือขนมเยอะๆต้องทำอะไรลูก ต้องอะไรนะ หันมา แปรงฟัน อ่ะไปดิ อันนี้ก็จะเป็นเยลลี่ เดี๋ยว อันนี้ลองซื้อไปด้วย อันนี้มีขายอยู่ในไทยแล้วว่า อ่ะ ลองซื้อไปสักสาม สักสามรสก่อนละกัน ไม่แน่ใจว่ามันแตกต่างกันยังไง ได้ค่ะ ได้ค่ะ นี่ อันนี้ก็อร่อยนะคะ เดี๋ยว ซื้อไปเลยสองห่อ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องน้องคิรินด้วยครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนกับไอคอนสยาม เดี๋ยวครั้งหน้ามาใหม่
โอเค บ๊ายบายค่ะ